Lightworker ทั้งหลาย นี่คือช่วงเวลาแห่งความท้าทายที่กำลังเกิดขึ้นกับชีวิตของใครหลายคน กับโหมดของความอยู่รอด ซึ่งสามารถรู้สึกได้ถึงความสั่นคลอน อันเนื่องมาจากพลังงานอันทรงพลังของจักรวาล ซึ่งราวกับว่ามันเป็นการโจมตีจากจักรวาลที่ส่งตรงมาถึงตัวพวกเขาโดยตรง ยังไงอย่างนั้น แต่ขอให้รู้ไว้ว่า นี่มันเป็นเพียงการทำลายเปลือกนอกของพวกคุณ เพื่อที่พวกคุณจะได้ปลดปล่อยทุกสิ่งที่คอยหยุดยั้งพวกคุณ จากการยืนหยัดในพลังอำนาจที่แท้จริงของพวกคุณไว้เท่านั้น และจงจำไว้ว่า พวกคุณไม่ใช่เหยื่อของใครทั้งนั้น และถึงแม้พวกคุณอาจรู้สึกราวกับว่ากำลังเผชิญหน้ากับความวุ่นวายบางอย่าง หรือเหมือนไม่มีใครเห็น หรือได้ยินในสิ่งที่พวกคุณทำหรือพูดก็ตาม แต่มันก็เป็นเพียงวิธีการเดียวที่พวกคุณจะสามารถระบายความในใจของพวกคุณออกมาได้ เราก็รู้อยู่ว่ามันยาก ที่จะอยู่กับความสั่นสะเทือนสูงๆได้อย่างสงบสุข ในขณะที่ความท้าทายกำลังเกิดขึ้นอยู่ในเวลานี้ แต่มันก็จะช่วยให้พวกคุณได้คอยเตือนตัวเองอยู่เสมอว่า สาเหตุอันเป็นที่มาของสิ่งที่ทำให้พวกคุณเกิดความรู้สึกอีหลักอีเหลือกอยู่ในเวลานี้ มันเป็นเพียงกระบวนการของการลดทอนสิ่งเก่าๆออกไปจากพวกคุณเท่านั้น ซึ่งมันจะเป็นสิ่งแรกที่พวกคุณจะต้องได้รับด้วยความรู้สึกนี้ เพื่อที่พวกคุณจะได้ปลดปล่อยมันออกไป เมื่อมันได้ลอยขึ้นมาสู่พื้นผิว ดังนั้นขออย่าได้กลัวกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับชีวิตของพวกคุณในเวลานี้ เพราะเหล่าทวยเทพที่รายล้อมอยู่รอบตัวพวกคุณ ได้มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมแล้ว และขอให้พวกคุณอยู่ให้สุขสบายกับพลังงานของพวกเขา แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเองอย่างแน่นอน